เย็นนะคะ
อะไรกันเนี่ยเอ้ย
อืมก็เลยไม่ได้ซื้อแป้งทอดเลยสักชิ้นเลยอย่างนั้นเหรอ อาแข็งใจไว้ก่อนโดเรมอนแย่ที่สุดเลย
เป็นลม ไอ้อ๋อ
อภัยให้ไม่ได้ โลกนี้มีคนที่ชอบทำอะไรตามใจตัวเองโดยไม่สนกฎระเบียบมากเกินไป ทนอยู่นิ่งเฉยไม่ได้แล้ว
ฮะจริงด้วยนะทนอยู่นิ่งเฉยไม่ได้แล้ว
แล้วมีของพิเศษที่ใช้สั่งสอนคนพวกนี้บ้างไหมล่ะ
อือหือมันต้องมีอยู่แล้ว นี่นะ ฮะฮะเฮ้ย
โอ้ขับถึงตอนขับเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห
โอ้
ใจไอ้
ย
โอ้ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยขับรถไม่มีมารยาทเลย
ดูเหมือนคนขับจะเป็นญาติของซเนโอะนะ
ถ้างั้นตามไปที่บ้านเซโดกันดีกว่า
เอ้า
ว้าวเท่สุดๆเลยรถแดง
แหมก็มันเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะเนี่ยทั้งโลกมีแค่สิบคันเองอ่ะ
ว้าวหนึ่งในสิบคันเลยเหรอครับโอ้สุดยอดน่ารักว้าว
ก็มีแค่สิบคันในโลกเท่านั้นเองนี่นา
ฮะเอ๊ะพวกนายมีธุระอะไรมาทำไมเหรอฮะ
หา
ดูสิโนบิตะทั่วทั้งโลกเนี่ยมีรถแบบนี้อยู่แค่สิบคันเองนะเนี่ย
เรื่องนั้นจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะแต่ว่าตรงนี้เขาห้ามจอดรถ
ฮะฮ่าฮ่าคงจะอิจฉาละสิถึงได้พูดแบบนั้นออกมานะจะทำไมทั้งโลกมีแค่สิบคันเองนะนี่พี่ซิเนคิจิครับไปดื่มน้ำชาก่อนเดี๋ยวค่อยขับรถไปนะครับ
เฮ้นั่นน่ะสินะ
เฮ้อเชอะ
คนที่ไม่รักษากฎระเบียบ
เราจะไม่ยกโทษให้เด็ดขาด ต้องสั่งสอนกันหน่อยแล้ว
อืม อืม
นี่อ๋อนี่ ขบวนการรักษากฎ เราขบวนการรักษากฎรถคันนี้จอดได้ที่ห้ามจอดจัดการสั่งสอนที่
ครับ ฮึบอ้าว
อืม
มา ฮึบ
ไปไป
ฮะ
ยกเลื่อนเข้าบ้านเลยอัดเข้าไปเลย
ไป ฮะ
ฮะเจอแบบนี้เข้าไปคงสำนึกบ้างแล้วนะ
เอาละไปกันได้แล้วละมั้ง
ครับฮะ
เย้ ย <laughs> เย้ยนี่เธอทำอะไรกันเนี่ยมีแค่สิบคันในโลกเท่านั้นนะถ้าเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็จะทำไงดีเนี่ยเออ
ฮะ โนบิตะนายต้องรับผิดชอบด้วยนะ
พูดอย่างนั้นได้ไง
โถ่เอ้ยเออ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 
ทำผิดกฎเองนี่
ฮะอะไร
เออ เนี่ย <laughs> แต่จะไม่จอดที่นี่ห้ามจอดอีกแล้วล่ะครับจอดแล้ว
ไปดีมาดีนะ
ไปดีมาดีนะ
โดเรมอนถึงจะตัวเล็กแต่ว่าเก่งจริงๆเลยเนอะตัดสินใจแล้วเดี๋ยวฉันจะออกไปตรวจตารอบเมืองกับพวกขบวนการรักษากฎนะ
เจ๋ยเอ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะโธ่ จะยุ่งไหมเนี่ยเป็นไรไหมเนี่ย
นี่คนมันหนวกหูเบาๆหน่อยได้เปล่า
พูดอะไรอ่ะถ้าไม่เปิดให้ดังประมาณนี้แล้วจะรู้ว่าความไพเราะของเพลงได้ไงกันแล้วลุงก็
ไม่รู้ไงมารบกวนชาวบ้านอย่างฉัน
โอ้ลุงตะโกนแบบนี้ก็รบกวนผมเหมือนกันแหละ
เสียงดังรบกวนชาวบ้านจริงๆนั่นแหละ
ว่าไงนะ
นั่นทีงั้น
นกหูก็เพราะ
ขบวนการรักษากฎช่วยจัดการหยุดเสียงเพลงนั่นที
ก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นเลยไปลุงไปเลยไปไป อ๋อ
นุ้ย
แม่ชอบฮะอ้าว
อืมแค่นี้ก็โอเคแล้วนะ
เย้ยนี่แกเฮ้ยขโมยหยุดนะเย้ยเฮ้ยขโมยขโมยหยุดเฮ้ย อ่าเฮ้ยนี่น้อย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  รู้แล้วครับเข้าใจแล้วครับถ้าคราวหน้าผมจะเปิดเบาๆครับ พอทีผมยอมแล้วครับ
แล้วอย่าทำอีกเชียวล่ะ
มานี่มานี่ มานี่กระดิกนิ้วแล้วกระดิกแล้วมานี่
กระดิกนิ้ว มา
นี่
มันมีอะไรเหรอฮะฮะ
มานี่ล็อกคอเลย จะให้แกฟังเพลงใหม่ที่เพิ่งแต่งเสร็จเมื่อสักครู่นี้เองนะ โอ้ยอดปลาร้าของคนไทยอร่อยแค่ไหนคนรู้ดีกินกับข้าวเหนียวและอะไรตัวเล็กๆเนี่ยมาจากไหนเนี่ยฮะ
เออเขาคิดว่าเสียงของใจแอนเป็นมลพิษน่ะ
ว่าไงนะ เย้ย โอ้โอ้อ๋อจักรจีจักรจีครับจักรจีครับจักรจีครับอ๋ออ๋อปล่อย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 ชกให้หมดเลยเออ เฮ้ยมัดเลยเหรอมัดเลยเหรอเฮ้ยโอ้โหย ปล่อยนะไม่งั้นแกตายนะบอกให้นะ อ๋อกัดนะเอ้ย โอ้โหโอ้โห
ขอโทษด้วยนะ รู้สึกว่าจะทำเกินไปหน่อยแล้วแต่ก็ยังดีแล้วนะที่ไม่ต้องทนฟังใจแอนร้องเพลงจนจบมา
โนบิตะจ๊ะ
คือ อ้าวชิซุกะ
มาเดินเล่นเหรอจ๊ะ
อืมก็งั้นน่ะ
น่ารักจังเลยนะ
เย้
คงจะเป็นของพิเศษของโดเรมอนสินะเนี่ย
อืมก็ใช่อะนะแต่ว่าของวิเศษเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรกับชิซุกะหรอกจ้า
อืม โนบิตะจ๊ะแล้วตอนนี้เธอว่างหรือเปล่านะฉันกำลังจะกลับไปทำเค้กไปทานด้วยกันไหมล่ะ
เอ้ยจริงเหรอว่าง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 จ้าว่าง
เฮ้ยที่จริงนะเป็นเพราะว่าฉันได้รับคำชมจากคุณครูที่สอนไวโอลินนะจ๊ะเพราะฉะนั้นงั้นก็เลยดีใจมากเลยฉันอยากจะทำเค้กฉลอง
งั้นก็รีบไปกันเถอะฉันจะช่วยเป็นลูกมือเอง
ไม่ต้องหรอกจ้าก็โนบิตะเป็นแขกนี่นา
พวกนายก็อยากไปเหรอ
อ้าย เค้กไม่ดำปิดปีเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกนะทานได้อยู่แล้วเนอะทุกคนเนอะ
ก็นึกอยู่แล้วละจ้าว่าต้องเป็นแบบนี้ก็เลยซื้อมาเตรียมไว้แล้วละจ้า
ชิซุกะจ๋ายินดีด้วยนะ